คลิปนี้จะช่วยใครร่างกายยังไม่ยืดหยุ่นโอเค warm up technique นะครับ ตามทุกวันได้เลย หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก ประมาณนี้นะบะครับ ทุกวันทำได้เลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นอ่ะ twist ดูข้างหลัง หายใจเข้าออกปกตินะครับ เก็บหน้าท้องตลอดเวลานะครับ หายใจเข้าออกปกติ และเก็บหน้าท้องนะครับ ดูข้างหลัง Inhale exhale we can do it like this every time every time we exercise every day morning evening นะครับ เช้าเย็น โอเค ต่อไปวิธีสามจับแบบนี้นะครับ มือแบบนี้อยู่นี่เลย แล้วไป ช้าๆ หายใจเข้าออกปกติเก็บหน้าท้องนะครับ เย่ทำได้เลยประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ดีมากเลย เก็บหน้าท้อง อย่าลืมนะ โอเค ต่อไปนะครับ เปิดสะโพกวิธีอ่ะ หมุน เก็บหน้าท้องนะ อย่าลืมนะ เก็บหน้าท้อง อ่ะ หมุนกลับมาด้วยนะครับ ประมาณ สิบ รอบนะครับ สิบ รอบทำได้เลย โอเค ต่อไป ทีนี้นะครับทำแบบนี้ หายใจเข้าออกปกติ ประมาณ สาม สี่ ห้า ครั้งนะครับ อ่ะ แล้วหมุนกลับมาด้วยนะครับ very good สลับขา ใครยังไม่มีร่างกาย flexible นะครับ เออ ยังไม่มียืดร่างกาย โอเค ไม่มีปัญหา no problem นะครับ ทุกวันตามคลิปได้เลย โอเค หลังจากนั้นหายใจเข้ายกแขนขึ้น อ่า interlock your finger ยืดร่างกายก่อน ส่วนเท้ายกขึ้นด้วยนะครับ โอเค ดีมากเลย ต่อไป bend your knees like this นะครับ เท้าขวาไปข้างหลัง อืม ยืด หายใจเข้าออกปกติ โอเค สลับนะครับ อืม สลับ หายใจเข้าออกปกติทำแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนั่งสบาย เปิดหน้าอกดูข้างบน หายใจเข้า หายใจออก Roll your spine head down.
Inhale up, exhale down. ฝึกทุกวันได้เลยนะครับ คลิปนี้ตามได้เลยทุกวัน ทุกๆวิธีทำให้ยืดหยุ่นร่างกาย ใครทำแบบนี้ไม่ได้ ปวดมาก หรือใครนั่งแบบนี้ก็ไม่ได้ ปวดหัวเข่า โอเค ต้องนั่งแบบนี้เลยเนาะ ดีมากเลย หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก ดูข้างหลัง คุณจะรู้สึกกรุบกรุบกรุบกระดูกสันหลัง อันนี้ดีมากเลยนะครับ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก Inhale up, exhale down. Inhale up, exhale down. โอเค และสุดท้าย butterfly นะครับ และใครฝึกปราณายาม ปราณายามช่วยร่างกายแข็งแรง ทุกคนต้องฝึกทุกวันนะครับ สตูดิโอของข้าอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ถ้าคุณอยู่ที่เชียงใหม่มาฝึกโยคะกับผมได้เลย สถานที่สิงคายะโยคะสตูดิโอนะครับ เจอกันที่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะแชร์เลยคลิปนี้และฝึกทุกวันได้เลยนะคลิปนี้สำคัญมากๆเลย คุณจะมีประโยชน์มากๆนะครับ นมัสเต
สั่งได้เลยตรีฟลา แอดไลน์ทักแอดมินนะครับ